โดนล้อมโดนล้อมโดนล้อม
เฮ้ย
กลัวตายกลัวตายกลัวตายกูตาย
เพื่อนผมชอบอำครับผมรู้เพื่อนผมชอบอำ
กูเปลี่ยนโปรแกรมอัดแป๊บนึง
ไอ้สัตว์เอ้ย
เมื่อกี้แม่งไอ้เหี้ยใช้เหี้ยนี่อัดแล้วแม่งค้าง
เฮ้ยโยคิชิหาย ไม่หายเราอยู่เนี่ย
หาย
เออหายเหมือนกัน
ไม่หายละไม่หายละ
ไม่หาย
คุจิกิลูเคีย เคียรู
คุจิกิ คุจิกิเบียคุยะ
กะโหลก เหี้ยไอ้แม่
กะโหลกไอ้เหี้ยแล้วโคตรพ่อโคตรแม่เก่งเลยสัตว์
แพ้พระเอกไอ้สัส
มึงลองเปลี่ย
เฮ้ย อย่างนั้นเรียกพระเอกไม่ได้ไอ้เหี้ย
นชื่อ ตัวประกอบ
ตัวประกอบหัวต้มไอ้สัส
โอ้ยมันกดเลนไม่หยุดเลยเว้ย เหี้ยเขาน่ารำคาญเลย
ลูเคีย โอ้ย
โอ้ย
แม่งเบียร์กูไล่กูไม่ใช่นี่หว่า
ได้อยู่ เบียร์คืออะไร
เบียร์กูไล่นี่มันไอ้นี่ไม่ใช่น้ำแข็ง
ชักกะโฮ เอ้ยบ้าเบียร์คุไรมันสายฟ้าอ๋อมันใช้น้ำแข็งด้วยเออไม่ใช่เหรอ
ระบำที่สอง น้ำแข็งไม่ใช่วิธีมาโอ้ยอีกแล้ว
มันมีวิธีบ้านกับวิธีผนึก
คันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะท่าสองอะระบำสอง
ชื่อจำไม่ได้อ่ะ แต่จำวิธีผนึกที่หนึ่งได้ใส่ที่เป็นจากสีขาว
โซเดโนชิอากิ
เออโซเดโนชิอายุกิเออไอ้เหี้ย
ไอ้นั่นมันชื่อดาบฟันมันกูจะเอาชื่อตา
ไม่รู้ไอ้
คุยมันไม่ตอน
เอ้ยได้แล้วเนี่ย ลาก่อนดิจิโกะคุงเอาไม่ใช่ผิดคนผิดตัว เฮ้ยโดนอยู่ กูเวลหกกูเวลไม่หกกูไม่แก๊งอ่ะ แก๊งก็ได้เฮียไปข้างล่างจ้า
ลูเคีย
ถ้ารู้ไม่เคลียร์รู้งง
ดูก็จะงงหน่อย
เฮียตลกเอฮาปาร์ตี้ตลก
เล่นเฮียอะไรเนี่ย
ตลก ตายเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยเขาลงมาล่างแล้วไอ้สัตว์
ข้างบนสบายว่ะไม่มีใครยุ่งเลย
ตืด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 
ไม่มีใครมายุ่งไม่มีใครมาช่วยมึงด้วย <laughs> กูกับมึงนี่
<laughs> แล้วก็ไม่มีใครไปหามึงด้วยไอ้ยุบ
ใช่
อโลนยุบหาย
นี่ไงไอ้เคียเอ้ยลูเคียลูเคียห้าว
เฮ้ยกูมาแล้วพี่ เขาเห็นกูอ่ะมันมีวาดอ่ะ
ไม่มี
นี่กูเพิ่งผ่านมา
อ๋อหวานดารุมะไอ้สัตว์
เออ เอาเห็นนะไม่ถอยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เห็นเลยดิโอ้โหไม่ทันไม่ถึงโอ้้ย
โอ อายุ
เย้ย
อะไรวะ
รอดิ
เฮ้ยเอาแม่งเราแม่งเลยสัตว์ไม่สนใจได้ไอ้เหี้ย
ไปดิไปดิไปดิ ไอ้เหี้ยแม่งแข็งกู
เอาอายุกูโดนกระสุน ยังไม่ไกลผีซื้อ
ที่ถ้าไม่แข็งกูได้คิวแล้ว
เวลาของกูยกให้กู
โอ้ยกูจะเอาไอ้แต่มึงอะไม่ต้องเอา
มึงเกิดกับกูเกิดเพื่อให้กูเธอไอ้เหี้ย
กูเกิดเก่งกว่า
โอ้โหมึงไม่รอด รอบเลยไงมึงคิวไปเท่าไหร่10 กว่าตัวไอ้ควายสุดท้ายแพ้
ไอ้เหี้ยแพ้ <laughs>
เย้ยเรียงลำดับความสำคัญ
ว้าย
เย้ยฮีโร่หายฮีโร่หายอายุตาย
ว้าย
ได้มึงได้เล่น
ไม่เล่นบังใคร
เฮ้ย ไอ้ฟี่มาตีคลิปมาตีป้อมแล้วเนี่ย
ไหนอ่ะ
ไม่อะไรสัส
กลับไปกันที่
เว้ย
ไล่โอ้จะบอกให้ไล่ขึ้นมา
มันมาแล้วมันถามมึงแล้วเพื่อน
ดีมาดี
โอ้โยกิชิเชี่ย ช่างแม่งไอ้สัตว์สนใจ
อะไรแข็งกูอีกแล้ว
เฮ้ยโฮเนลน่ะ
เฮ้ยมันเอาพวกมามันเอาพวกมา
ทำไมโฮเนลน่ะทีมเราแปลกๆไว้เฮียเอ้ยเขาไม่กลับมาเอ้ย แต่โฮเนลน่ะมา อะไรอะอะไรอะอะไรอะ <laughs> อะไรอะ ป้อมกลางแตก เอ้ยมาแก๊งเนินกลางหน่อยดิเพื่อน
ไอ้เหี้ยนี่แม่งก็หลบได้หลบดีจริง
ไอ้เฟ่ ว้า
เข้าฟอร์มมาวะ
ว ฮัลโหลโมชิโมช
ต้องไมค์ก่อนไอ้เหี้ย <laughs> ต้องไมค์ก่อน
ไอ้ฟี่มันขึ้นหามึงหมดเลย 3ตัว
มึงไปเล่นเบสกี่โมงวะมาวิน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันหามึงหมดเลย คุณไม่ไปวะยังอยู่
มาวินมึงไปเล่นเบสกี่โมงวะ
เดี๋ยวก็ไปแล้วแหละ อุ้ยเฮียเกิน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 อะไรนะ
เนี่ยตามมาแล้วไม่ชวนไปเล่นเวทด้วยวะมึงอะ ไม่ชวนไปเล่นเวทด้วยตามมาแล้ว
เออว่ะไอ้เฮียตา กูเรียกป้าไอ้เฮียไม่ได้ตาไอ้เฮีย ไอ้เฮีย กูยังงงเลยไอ้เฮียแบงค์รู้เหรอไอ้เฮีย
ไม่มีคนวาร์ปมาว่ะไอ้เหี้ย
ไม่เอาไอ้เฮียนันไปเล่นด้วยกูเอาไอ้สัตว์ไข่วะเนี่ย เอาวะเอาวะเอาวะข้างบนเหล็กไอ้ฟี่เขาเป็นเหล็กแล้วมึงเป็นไร
เหล็กกล้า
โอ้เหล็กกล้าตายนะตายไอ้โย เออ ไปตรงข้ามไปไวเบเนียม โอ้ยบอมจะแตกบอมจะแตกบอมจะแตก อะไรอะ อะไรอะอะไรโยคิชิทำอะไรหนู
โอเค
ปรับ เฮ้ยท้าทายอำนาจไอสัตว์
ชงชิงชิ
โอ้ยเหี้ยโคตรแรงเลยสัตว์ ไอฟี่มากลางไหนวะเอาวะ
ไม่ได้ต้องกัน
ได้คิว คนนี้หนาอยู่ข้างหลังอีก
มันไม่มีใครมาช่วยจริงๆหรอวะ
ไอ้เหี้ยไม่มีใครไปอ่ะคนนี้น่ะทีมเราเล่นแปลกๆอ่ะมึงดูดิ เหมือนไม่เคยเล่นฟาร์มอ่ะเวล9เองดูดิ แล้วไหนใครบอกว่ามันง่ายวะเพื่อน
มันไม่มีใครมาออกไง
เหี้ยเอ้ยป้อมกลางกูแตกด้วย โอ้ป้อมกลางกูแตกคือการ ไม่นะ
เฮ้ยใครได้ปลาหมึกเราได้ปลาหมึกแล้วทำไมไม่เก็บลง
ไม่รู้อะ เดี๋ยวกูตีป้อมให้ โอเคเข้าไปล่างโอเคเสร็จกู
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
ไอ้เหี้ยต้องให้เมจมาตีป้อมไอ้สัตว์อนาถชิบหาย อ๋อไม่นะ
บวกเลย
เขาเห็นกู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  โอ้ยเหี้ยโนเนียสัตว์เอ้ยล่างๆป้อมแตก เฮ้ยข้าง carry เราเล่นอะไรวะ
ไม่ยอมกัน
เอออะไรเนี่ย เฮ้ยโยคินชีมาพี่มีคนเดินมา
นี่มา
เหี้ยป้อมกลางกูเฮ้ยมันเป็นไรไว้สามตัวนั้นอ่ะมันเล่นแปลกๆอ่ะไอ้เหี้ยอะไรวะ โอ้โหเออ
โอ้โห
เออแล้วหายหมดเลยฝั่งตรงข้ามคืออะไรวะเนี่ย พี่ดันป้อมดันป้อมพี่ กระโดด โอ้บนเต็มเลยวะเรียบร้อยตายแล้วโหเนี้ยหนักกู ยาวเลยเพื่อนยาวยาวยาว
เนี่ยมันมี
เฮ้ยกูจะ skill ผิดกูกลับมาทำไมอ่ะ อ๋อฮะ กูจะกดบินไปอีกทีนึงไงเหี้ยแม่งบินผีเสื้อผิดตัว เออกูจะได้สองตัวเลยเมื่อกี้ ไม่เป็นไรแต่ได้ป้อมคุมอยู่
ได้ดันได้ดัน
เออได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย เอาเหี้ยเพื่อนกูตายกันนะไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย
กำลังเสริม
โดนจะโดนโดนไปทุกคน <laughs> โดน กูด้วยเอ้ยกด up skill ผิดลืม up ulti เหี้ยเจ๊งเฮ้ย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 ตืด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 
โดนล้อมโดนล้อมโดนล้อม
เฮ้ย
กลัวตายกลัวตายกลัวตายกูตาย
ไอ้เหี้ยไม่มีใครเก็บมันวะช็อตสุดท้ายไอ้เหี้ย
ได้ให้แล้วไม่ฆ่าไม่ได้วะ
ไม่มันไม่มีใครเข้าไอ้เหี้ยดูดิ
เล่นเหี้ยอะไร
เหี้ยตังเกิลกูกระโปก
เกมมึงเดินกลับมาเพื่อ
ใคร ใครกู
มึงไงสัตว์
เดินดิเกลียดวะ
เหี้ยป้อมแตกคุย
เอาไอ้เหี้ยไม่รู้เรื่องจะหมด มึงไม่เห็นเหรอมันมีไอ้โมมิจิเดี๋ยวมันกวนตีใส่หัวฉัน
ต้องกลัวอมตะ
ไม่มี
ก็ตายตายนะ
ไอ้เหี้ยก็ไม่มี โอ้ย ดารุมะดารุมะดารุมะ ถูกต้อง
ดัน
กูมาแล้วพี่
อุ้ย
โหไอ้เหี้ยไอ้พี่มึงยื้อนะเขาตีโอโรติแล้วพี่ มาเดี๋ยวกูมามึงไง
นี่หลบด้วย ไอ้เหี้ยอันนี้อะไรวะอุ๊ยโอ้
แรงแรงแรงได้แล้วเว้ยพี่ได้แล้วเว้ย เฮ้ย rematch รอบนี้ก็ต้องได้ลงคลิปแล้วล่ะ
กูว่าต้องได้คิว
โอ้โห เหี้ย
แล้วกูได้คิวด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนเราโลภอ่ะได้โอโรติก็พอแล้วไอ้พี่ยาวเลยยาวเลยชนะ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 
โอ้เสียด้วยเวท
ชนะชนะชนะเอาเลยยาวยาวยาว ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ
โอ้โอ้โอ้
ตายแล้วไอ้สัตว์ เชี่ย เอาแม่งไอ้ฟี่ฟี่หันสวนฟี่
เลือดเลือด
เลือดไม่มี
เลือด
ไอ้เหี้ยเลือดเลือด
คีบไม่เข้า
เอาไอ้คนนี้อยู่ล่างคนนี้น่ะอยู่ล่าง ตรงหมาล่ะจังหวะเนี้ย ใครเดินมากูฆ่า เร็ว
คีบไม่ได้เป็นเดอะแฟตเร็วเดี๋ยวช้าจังเลย เอามันเอามัน
เฮ้ยเฮ้ยมีคนตีมันฟี่ต้องกลับไปกันคนหนึ่งว่ะ
คิวคิวคิวฮิมคิวฮิม
อย่า
คิว
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่นะ
สวยสวยเอาต่อดีเอาต่อดีต่อเลย
มันมีคนไหลมีคนไหล มันมีคนไหลข้างล่างอ่ะเพื่อนเราสู้ไม่ได้เหรอ ไม่
มึงไหลเหรอมึงไหลเหรอ
เพื่อนเราได้อยู่เพื่อนเราได้โอ้ไม่ได้พี่เราหนักกว่าเราเจ็บกว่าเขา ปลาหมึกอยู่โอ้โหเฮียพังสองเลน เฮ้ยเลนล่างเลนล่าง เลนล่าง คีบเข้าไม่
เออแตก
เอ้ยกันคีบก่อนไอ้พวกเด็กเฮียเป็นคุยอะไรกันวะเฮ้ย คือตอนนี้ไม่ตี creep ก็ไม่กัน creep แล้วเนี่ยตอนนี้เพื่อนเราเนี่ยบ้าบวกเกินไปละ เฮ้ย
กระหายในคริวเพื่อนิ
ดูด
นี่
เอาเข้าไป โอ้ยเอาวะเอาก็ดีก็ดีอะ เฮ้ยได้วะ เรียบร้อยตาย หิวเขียว
โย่
เฮ้ย มันดันคีบไม่หยุดเลยไม่เห็นไรชัด โอ้โหไม่ดูป้อมโอ้โห
เฮ้ย กูนาฮี
กู
กู
เอาวะดันคืน
นาฮี
ดัน ไอ้ฟี่อย่าไปกลับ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 
แม่งวับแม่งวับ วับ
ไม่ให้กลับไม่ให้กลับ
วับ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 
ไอ้ฟี่ไม่ให้เธอไป
เธอไป
เหี้ยอะไร
นี่พระเอกวับมาวับมา วับมาตอนจบเนี่ย
ไม่ให้เธอไป เหี้ยอะไรแกไหนยังไง
ยังไงเท่านั้น
เสียเธอไป ไอ้เหี้ยอยากฝันไม่ให้เธอไปเป็นไงล่ะไอ้สัส